จ้าเอ๋ <laughs> ตกใจว่ะ
คลิปนะครับผมมีร้านเติมเซลออร่ามาแนะนำนะใครที่อยากจะเติมนะครับแต่เติมไม่ได้หรือว่าใครที่อยากจะเติมในราคาถูกๆนะครับก็สามารถติดต่อไปที่เฟซน้องได้เลยนะครับสำหรับเฟซกับ ID Line เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงข้างล่าง description นะครับร้านนี้ปลอดภัยแน่นอนครับ200 เครดิตบวกนะครับแล้วก็เติมไวนะครับประมาณ 5-10 นาทีก็ได้แล้วแล้วก็มีใบเสร็จจาก Google ให้ด้วยนะครับปลอดภัย 100% ครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight มือถือทุกคนเลยนะครับ อ่ะวันนี้ผมมากับไมเคิลนะครับแล้วก็เป็นสายที่แบบ สาย jump scare นะครับสายดึงหลังแล้วก็ผมเอา กินความหวังมาด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยมาดูว่าใครจะเป็นเหยื่อคนแรกของเรา เสียงดังไปปะวะทุกคน เสียงดังไปปะ ถ้าเสียงดังไปก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอ้โหเจอ4คนเลย นี่ <laughs> โดนไปหนึ่ง อะไร เดี๋ยวพี่ไปหา ไหนวะโอเค โอ้โหมันอยู่ข้างใน ไม่ได้วะ ถ้าเดินไล่อย่างนี้ไม่ได้อะทุกคน เฮ้ยโอ้โห อย่าไปเห็นโทเทมเรานะ ดักหน้าครับดักหน้า จ้าเอ๋ <laughs> เดินไม่ทันนะ โอเคมีคนนึงอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราให้เขาช่วยกันเลยเรามีกลืนกินความหวังอยู่แล้ว เขาน่าจะเริ่มผวากันแล้วครับน่าจะเริ่มผวาโอเคเฮ้ยนั่งทำอะไร โทเทมเหรอ ลุง อุ้ย ผ่านกันเร็วมากจะบอกว่าถ้าเล่นสายเนี่ย มันไล่ยากนะครับดูดิ เดี๋ยวเราต้อง รอแบบดักมุมตึกเอาอะดักมุมห้องเอา เฮ้ยเป็นเหยื่อคนนี้คนนี้เป็นเหยื่อคนนี้เป็นเหยื่อ โอเคได้หนึ่งโทเค็นละ ไปเขาช่วยกันไปครับ น่าจะเห็นเรามาแล้วมั้ง โดนโดนยังโดนยังโดน ทันปะวะต้องทันดิ เฮ้ยโอ้โหโทเทมไปแล้ว อะไรกันครับโทเทม ขอสักแผลหนึ่งดิ โอ้โหขนาดเดินใกล้ขนาดนี้ยังไม่โดน เออสักแผลหนึ่งเอาดิ เอาอีกไหมล่ะเอาอีกวะ นี่ <laughs> โอ้โทเทมผมไปแล้วว่ะทุกคน ไม่น่าเลย มันไปหาเจอได้ไงวะ มันผิดที่ผมเลยแหละที่ผมเอาเขาไปแขวนตรงนั้น อยู่ไหนกันหมด ไปไหนกันหมดวะ อุ้ย สองเครื่องปั่นด้วยกันมะเนี่ย อ๋อตรงนี้คนนึง จ้าเอ๋ <laughs> ตกใจว่ะ เราต้องแอบครับ โอเค อุ้ยไม่มาว่ะ เหมือนรู้เจ๊ก อุ้ยตายยาก เออโอเคสวย ได้อยู่ครับ ตกใจดิเจ๊ก โอ้ตอนนี้ยังไม่มีใครตายเลยครับ ปั่นกันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบน เฮ้ยไม่วิ่งขึ้นมาด้วย น้องเคส จ้าเอ๋ <laughs> วิ่งไม่ดูดักวิ่งแบบไม่ดูหลังเลย ตายยากปะ เออว่าไงว่าไงลุง ลุงว่าไงถอนเสาเหรอถอนปะไม่ถอน ใจ <laughs> ตกใจปะลุง โอเคเดี๋ยว เราดักหน้าลุงดีกว่าครับ ลุงโอ้โหเดินไล่ไม่ได้อ่ะอุ้ยเอ้า <laughs> ลุงหลง ลุงหลงทาง โอเค ช่วยกันเรียบร้อย เหยื่อเราอยู่ไหนวะเรายังไม่ได้แมงมุมเลยนะเว้ย คือไม่น่าเอา perk แมงมุมมาเลยอุ้ยเสร็จไปละไปไหนกันหมดวะเฮ้ยไอ้เจ๊กปะเนี่ย เฮ้ยไอ้เจ๊ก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 อะทุกคนไอ้เจ๊ก ใจเอ๋เจ๊ก <laughs> โอเคช่วยกันละ เฮ้ยเฮ้ยหิวอยู่เลย เซอร์ไพรส์ <laughs> มันบอกแบบเอ้ยกูไม่เกือบหิวเสร็จแล้วมึงจะมาทำไมเนี่ย โอ้ยดิ้นแรงจังวะมีม้านี่ว่ะ perk ม้า อ้าวตายแล้วนี่ว่ะ ตายไปแล้วคนนึง คือไม่น่าเอาโอ้โหอยู่กันสามเลยไม่น่าเอาไอ้นี่มาเลยครับ perk แมงมุมอ่ะ เอ้ย เอ้ยนี่เป็นเหยื่อนี่ว่ะเอาคนเป็นเหยื่อดีกว่าเอ้ยกระทืบเครื่องแป๊บ โอเคไปไหนละโอ้คนเป็นเหยื่อวิ่งไปนู่นเลยครับ คนนี้มันนั่งแอบตรงเนี้ยคือ เราเข้าไปมันต้องเห็นนะครับ ไม่เอาดีกว่าแปลว่าไอ้เจ๊กดีกว่าไอ้เจ๊กจะตายแล้วเว้ย ไอ้เจ๊ก ไอ้เจ๊กโลกแล้วมันโลกแล้วไอ้เจ๊กเนี่ยจนมุมตึกจนมุมตึก เฮ้ยมันเห็นเหรอวะ รู้เหรอ เฮ้ยมันรู้เหรอวะ เจ๊ก <laughs> เจ๊กบอกไอ้สัตว์เอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย ไม่ทางนี้ทางตัน น่าจะปั่นกันอยู่เลยพวกนั้นน่ะ อุ้ย มีคนลงเบสเมนต์ ใครก่อนดี จ้าเอ๋ลุง ลุงโอ้โหชุดแดงมาเลยเปื้อนเลือดเปื้อนเลือดหนัก เปื้อนเลือดหนักมากลุง เราไม่ควรเดินไล่แบบนี้นะครับขั้นหนึ่งเนี่ยคือมันตีไม่ถึงอะแต่ผมยังไงผมก็จะไล่ เอ้ยเนี่ยเห็นปะอย่างสั้นเลย เฮ้ย เอ้ยคนเป็นเหยื่อนี่ว่าวิ่งมา <laughs> วิ่งแบบไม่รู้อะไรโอเค จ้าเอ <laughs> เออแบบหลอนมากเว้ยเจอสายเนี่ยแต่ว่ามันเล่นยากนะครับสายนี้ใครจะเล่นก็ ลองได้นะครับ <coughs> แต่ว่าไม่น่าจะสนุกนะ มันสนุกแหละแต่ว่ายังไงล่ะ เหมือนแบบมันช้าอะครับ ทำอะไรช้าไปหมดเดินช้า ฟันใกล้ด้วย ฟันระยะไกลไม่ได้อุ้ยไอ้เจ๊กปั่นไว้เครื่องนั้นนะเห็นเสื้อแบบๆนั่งปั่นอยู่เลย ดึงหลังดีป่ะทุกคน เฮ้ยเหมือนรู้ว่าเรามา มีตาดำเหรอวะใช่ปะไม่น่ามี มีแมวเหรอ โอเค อุ้ยมันรู้ว่ะรู้มากกว่าไอ้เจ๊กเนี่ย เราต้องเดินหันหลังใส่วะเนี่ย เจ๊กมาแล้ว <laughs> เฮ้ยตายยาก เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันครับวิ่งวิ่งกันไปวิ่งกันมาเลย เจ๊ก ดักหน้าดีกว่าวะทุกคน พยายามจะดักนะครับ สวัสดี สวัสดีเจ๊ ถึงมะเนี่ย โอเค แน่ตายแล้วเจ๊กเนี่ย เฮ้ยเหยื่อเราลุกขึ้นมาแล้วครับ โอเค อยู่ไหนกันหมด เดี๋ยวขอกระทืบเครื่องก่อนนะครับเครื่องจะเสร็จละ เข้าในตู้กันเนาะ เฮ้ยเจอแล้ว ลุง แอชลี่ โอ้ยเห็น เฮ้ยเขาเห็นผมว่ะเดินหลบเลย โอ้เขาลอยตรงไม้เลยนะเนี่ย นี่ไง <laughs> รอ รออะไรอ่ะ รออะไรโอเคไปละ เดี๋ยวเราค่อยดักเอาครับดักหน้าดักหน้า แต่เหยื่อเราไปไหนวะ อยากได้แมงมุมอ่ะเอา perk แมงมุมมาคือไม่ได้ใช้เลยครับเฮ้ยมาแล้ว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  เซอร์ไพรส์ <laughs> เออตกใจดิลุง ผมว่าต้องมีสะดุ้งบ้างแหละทุกคน นะผมว่าต้องมีแบบสะดุ้งกันบ้างอ่ะ คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยเฮ้ยเจอแล้วครับ <laughs> สะกดรอยตาม โอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบเมื่อกี้ เกือบไอ้นี่ไม่ทันแล้วครับเกือบไอ้กด stealth ออกไม่ทันแล้ว กดดูดอะเมื่อกี้ โอเค เราได้มาหนึ่งขั้นแล้วครับแมงมุมเฮ้ยเขาไปช่วยกันนี่ว่า ไม่เป็นไร เราดักหน้าเอาใครก่อนดี ลุง นอนต่อนอนต่อลุงนอนต่ออย่าเพิ่งลุกขึ้นมา ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว เฮ้ยต้องวิ่งมานะ ใจเอ๋ <laughs> โอ้โหเกือบทุกคนเกือบคือแบบเขาปั่นกันเหลืออยู่เครื่องเดียวเนี่ยเขาเกือบออกได้แล้วเดี๋ยวมันเล่นยากจริงนะครับผมก็เพิ่งเคยเล่นเนี่ยนะ สายเนี่ย ปกติไม่ค่อยได้เล่นเลยก็โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ น่าจะทำให้ผู้รอดชีวิตเขาสะดุ้งได้นะครับ <laughs> โอเค เสาในเสานี้ดีกว่า สวยโอเคครับผม คลิปนี้ก็ มีผิดพลาดเล็กน้อยนะครับสำหรับ perk ที่เอามาก็คือกลืนกินความหวังนะแต่ว่าได้พังไปแล้วกลืนกินความหวังอะพังตั้งแต่ต้นเกมเลยนะก็ไม่ว่ากันนะครับโอเคดูกันแบบสนุกสนุกเพลิดเพลินไปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Like กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ